สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาสื่อดิจิทัลเพื่อการประชาสัมพันธ์สินค้าโอทอปนะครับ ผมนายอดิศรนามแสงครับ
ดิฉันนางสาวกิติพร ปะอาวค่ะ
ดิฉันนางสาวปยุดา ชัยเลิศค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ และมีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่น่าสนใจ ทำให้มีนักท่องเที่ยวสนใจเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจำนวนมาก และยังมีสินค้าที่น่าสนใจหลายอย่างอาทิเช่น เครื่องจักสาน ผ้าพื้นเมือง ที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์จำหน่ายสินค้าตั้งอยู่ที่ศูนย์โอทอปเซ็นเตอร์ อุบลราชธานีค่ะ ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ลูกค้าและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มา ซื้อสินค้าจะถูกแนะนำมาจากไกด์นำเที่ยวเป็นผู้แนะนำ และจากการบอกต่อจากหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชนในขณะเดียวกัน การประชาสัมพันธ์สินค้าโอทอปเซ็นเตอร์ในจังหวัดอุบลราชธานียังไม่เป็นที่แพร่หลาย ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ได้รับข้อมูลและทำให้ไม่สามารถดูสินค้าได้ครบและตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ 1. การประชาสัมพันธ์สินค้ามีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แต่เนื่องจากเพจได้นำเสนอข้อมูลในหลายส่วนที่รับผิดชอบ ทำให้ข้อมูลปะปนกันกับข้อมูลอื่นๆ ประกอบกับในเพจไม่ค่อยมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าโอทอปที่เป็นข้อมูลปัจจุบันค่ะ ทำให้คนที่เข้ามาดูไม่สามารถเห็นถึงตัวสินค้า ของแต่ละร้านในปัจจุบันได้ ส่วนมากมีแต่ขายหน้าร้าน ข้อมูลปัจจุบันทำให้คนที่เข้ามาดูไม่สามารถเห็นถึงตัวสินค้าของแต่ละร้านในปัจจุบันได้ ส่วนมากมีแต่ขายหน้าร้านค่ะ 2. นักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าถึงสินค้าและรายละเอียดสินค้าได้ดี ส่วนมากจะแค่ได้ยินและได้ฟังต่อๆกันมา จากผู้นำเที่ยวหรือผู้ที่เคยมาท่องเที่ยวจึงไม่ได้เห็นและรู้ถึงรายละเอียดในสินค้ามากเท่าไหร่ค่ะ
แนวทางการแก้ปัญหานะครับ ผู้จัดทำจึงทำแอปพลิเคชันเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้า และเป็นสื่อในการ ให้ลูกค้าสามารถค้นหาสินค้าและเข้าถึงสินค้าได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ 1. เพื่อวิเคราะห์และออกแบบสื่อดิจิทัลเพื่อการประชาสัมพันธ์สินค้าโอทอปนะครับ 2. เพื่อพัฒนาสื่อดิจิทัลเพื่อการประชาสัมพันธ์สินค้าโอทอป ของเรานะครับผม
ค่ะขอบเขตของการดำเนินงานนะคะ1นะคะผู้ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาระบบนะคะ จะมีร้านค้าในศูนย์โอทอปเซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะคะ แล้วก็ลูกค้าค่ะ2เครื่องมือที่เราใช้ในการทำแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะใช้เป็นThunkable นะคะ ส่วนการตัดต่อจะใช้เป็น Photoshop นะคะ แล้วก็Adobe After Effects ค่ะ แล้วก็ส่วน Premiere Pro นะคะ จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอค่ะ ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1 สามารถนำมาใช้เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์สินค้าได้นะคะ 2 ช่วยส่งเสริมด้านการขายสินค้า ในศูนย์โอทอปเซ็นเตอร์นะคะ 3 ช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสินค้าของลูกค้านะคะ และ 4ช่วยในการเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ
นี่นะครับผมจะเป็นตัวอย่างของ
ค่ะนี่จะเป็น ตัวอย่างของแอปพลิเคชันของเรานะคะ มันจะมีประเภทสินค้าโอทอปค่ะ มีผ้าไหม ผ้าไหมแปรรูป แล้วก็ผ้าฝ้ายของฝากค่ะ ผ้าไหมนะคะจะมีร้านทัศนีสายใยไหมฝ้ายค่ะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ จะมีสินค้าให้ดู สามารถกดดูสินค้าและ ทราบรายละเอียดได้เลยค่ะ จะบอกราคาแล้วก็ชื่อผ้าไว้ค่ะ สามารถกลับหน้าเลือก
ไปหน้าจอหลักนะครับ จะมีปุ่มกลับไปหน้าจอหลักสินค้าโอทอปไปให้เลือก รูป ผ้าไหมแปรรูป ว่าจะมี ร้านไหนบ้าง จะมีร้านปลาอาวนะครับ ตอนนี้ อันนี้จะเป็น เสื้อแปรรูปนะครับของร้าน อันนี้จะเป็น ผ้าไหมแปรรูป ผ้าเช็ดตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกซิ่น พวกเสื้อ เครื่องแต่งกายของผู้หญิงและของผู้ชายครับ นี่ครับ ผ้าฝ้ายนะครับ จะมีร้าน
จะมีร้านสุชาวดีผ้าฝ้ายค่ะ โขงเจียม แล้วก็ร้านคุณอ้อ ร้านเขมินทาผ้าไทยค่ะ ร้านสุชาวดีนะคะ จะสามารถกดดูสินค้าได้เลยนะคะ จะมีสินค้าแล้วก็ประเภทสินค้าราคาบอกไว้ค่ะ สามารถกดไปที่หน้าเลือกสินค้าได้เลยนะคะ หรือจะดูสินค้าตัวอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่น จะเป็นผ้าฝ้ายของชายและหญิงนะคะ และก็จะบอกราคาไว้ค่ะ แล้วก็มาของฝากกันเลยนะคะ ของฝากจะมีร้านสายใบบัวค่ะ แล้วก็ร้านคุณอ้อนะคะ ร้านสายใบบัว จะมีพวก
อันนี้จะเป็น ก้านยานนะครับ คือไว้จุดให้ความหอมครับผม อันนี้นะครับจะเป็นลูกประคบครับผม ราคา 60 บาทนะครับผม อันนี้จะเป็นเทียนหอมครับผม และของฝากอีกอื่นๆอีกมากมาย เช่น ยาหม่อง ยาดม เครื่องอบสมุนไพรนะครับ ในตัวครับ อันนี้จะเป็นร้านคุณอ้อนะครับ ร้านคุณอ้อจะมี กระเป๋านะครับผม มีหมวกจากผ้าฝ้ายครับผม อันนี้จะเป็น สาดกระจูดนะครับ เป็นพืชของทางภาคเหนือครับผม
ค่ะ แอปของแอปพลิเคชันของเรานะคะ จะมี ลักษณะนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชันเพียงเท่านี้ค่ะ
หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบ